ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราเจอเจ้าภาพนะคะ ก็ค่อนข้างกดดันนะคะ ซึ่งพรพรรณเองนะคะ ก็ค่อนข้างกดดันตัวเองมากไปนิดนึงแล้วก็อาจจะมีบางจังหวะที่หลุดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาได้ เพราะว่าโค้ชก็ได้ให้ความมั่นใจแล้วก็ความไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในทีมเราก็ฝึกมาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอออกมาในเซตสองนะเราก็เข้ากลับไปได้ก็คือโอเคค่ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แย่มาก แต่ก็ทำให้เขาเห็นได้เลยว่า คือเธอก็ทำอะไรฉันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะ เชียร์หนูด้วยนะคะ แล้วก็เชียร์ทีมหนูด้วยนะคะ หนูจะสู้เต็มที่นะคะ เพื่อเหรียญทองซีเกมค่ะ